หิวข้าวอะท้องร้องอะ งั้นไม่ส่งแล้วนะอ้าวพี่ก็ส่งก่อนเดี๋ยวหนูยืนให้ดู อาบน้ำยังยังค่ะ อย่าเพิ่งไปฉันเพิ่งมา <laughs> นี่อุ๊ยขอบคุณค่ะส่งจริงเลยยืนก็ได้อะ ติดอะไรเนี่ย ไม่เห็นหน้าหนู โอเคไหม พอแล้ว อาบน้ำยังยังค่ะ อืม <laughs> ขอเป็นหมูสับนะ จะไปอาบน้ำมันนะทุกคนพูดจริงแหละ เดี๋ยวไม่ทัน ทำการบ้านหรือยังไม่มีการบ้านค่ะเพราะว่าปิดเทอมแล้ว ฮะไม่ให้ไป ไม่ต้องอาบ เพราะอะไรทำไมถึงไม่ให้อาบ น้องเนยกินอะไรยังยังค่ะ อาบน้ำรอบที่10ใช่ไหม ทุกคนทำไมหนูเป็นคนอย่างนี้วะ เวลาจะลงไลฟ์หนูก็บอกว่าจะลงจะลงจะลงอะไรก็ไม่ลงสักที บอกว่าจะไปอาบน้ำจะไปอาบน้ำก็ไม่ไปสักที เราก็ชวนพี่ๆคุย <laughs> ใจเนยถึงร้านแล้วใช่คือแบบถ้าหนูไปสภาพนี้ได้หนูก็จะไป แต่มันไม่ได้ไง เจนบอกเนยจะอาบน้ำเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้ว นั่นสิดีค่ะสวัสดีค่ะเห็นไหมว่ามีคนเข้ามา โทรหาเจนก่อนนะ ไม่รับ โอเคไม่ไปและงอน นอนดีกว่าอาบน้ำนอน รอบที่สี่ <laughs> แต่งหน้าอยู่ไหมมันแต่งหน้ามันก็คุยได้แต่หนูงอนแล้วมันไม่รับสายหนูอะ เฮ้ยไหนวะไม่ขึ้นนะ ฮัลโหล
อะฮัลโหล ว่า
เมื่อไหร่อ่ะ
อะไรบอกว่ามึงจะไปอาบน้ำใช่ไหม
เมื่อไหร่จะเสร็จ ก็
คืออะไรอยู่
ก็อยู่ชุดเดิม
เมื่อกี้คนในไลฟ์บอกว่ายังใส่ชุดเดิม
<laughs> กินอะไร กินอะไร
ที่สุด
อยากกินอ่ะ จะไปกี่โมง
2 ทุ่มนิดๆอะ
แบมไปเหรอ
แต่งตัวก่อนดิ
ใครบ้างใครไปบ้าง
เพื่อนพี่กูคนหนึ่งแล้ว อุ้ยพูดอย่างนี้อีกเด็กพี่กู
แล้วแล้วได้จองโต๊ะไหม
อย่างนี้ ดอง
โต๊ะตรงไหน
กลางทางเดิน
คนเยอะไหมวันนี้
อุ้ยเจะซิมปะ นี่มี คนเยอะไหมไม่น่าเยอะ ใช่ ลูซี่สวัสดีค่ะ
แล้วพรุ่งนี้จะไปไหม
เด็กพี่กูงงไอ้เชี่ยมาอยู่ได้ยังไง อาจจะ
มึงไลฟ์สดอยู่เหรอ
ใช่แล้วเมื่อไรอยู่มั้ยล่ะ
ไลฟ์อยู่เนี่ย
เออเหมือนกัน
เขาฟังมึงพูดอยู่
เออวางพูดอยู่ ยัง
ทุกคนคิดถึงหนูไหมคิดถึงหนูไหมอุ๊ยลิ้นพันแหละไอเจน
ไปมา อะไรนะ
กูชวนไอไอด้วยแล้วมันไม่ตอบกู
เพื่อนบอกไปสิเขาไม่ตอบ
มันบอกว่ามันจะไปพรุ่งนี้
วันนี้ก็ไปได้
ก็ใช่มันบอกว่าให้มันอยู่บ้านบ้างมันจะอยู่ทำไมเยอะแยะว่าอยู่ทุกวันเลย แต่งตัวยังไงอย่างนี้เหรอ
ไม่เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อเสื้อสีดำ
ทำไมต้องใส่สีดำ
เสื้อจับ ไม่ใส่สีดำ
แล้วแต่งยังไงกระโปรงกางเกงอะไรยังไง
กางเกง
เกงขายาว
สามสี่ส่วน
โอเคบ๊ายบายนะ
บายเจอกันใน
มารับกูด้วยดิ
ดูก่อนพี่กูจะไปปล่อยกูไว้สกินแล้วก็จะไปรับเพื่อนต่อ
เอา เป็นงั้นไปแล้วกูล่ะ
มันก็มาก็ดีมากใครเนี่ย
เรียกรถไง
แล้วพี่จุ้ยอ่ะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ยนอน กูวางแล้ว
เออแค่นี้แหละเขาบอกให้เพื่อนอาบน้ำด้วย
เออรู้แล้วทุกคนอย่าสั่งเยอะดี
ไปเลย
มาแล้วทุกคน อ้าวคนหายหมดเลยคุยโทรศัพท์แป๊บเดียวเอง ลุย คือที่ไม่พิมพ์กันคือตั้งใจฟังอยู่ใช่ไหม ตั้งใจฟังหนูอยู่ ไปคนรถพอดีเลย ไปอาบน้ำค่ะ บ๊ายบาย กี่คน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เฮ้ย น่าจะ8คน น่าจะนะ แต่ที่ชัวร์ๆคือ6คน บายค่ะ เจอกัน เจอกัน เอาสุดไม่เอาส่ง เจอแน่วันนี้ เอาให้ขิดกันไปข้าง ไม่อยากไปอ่ะ คุยต่อได้ไหม